อภินิหารหลวงปู่ทิมเสกน้ำมนต์เดือด เมื่อราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่วัดตะพงนอก อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ได้มีพิธีปลุกเสกพระเครื่องรางของขลังหลวงพ่อจันทร์ เจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ในพิธีนี้ได้นิมนต์เกจิอาจารย์มาหลายรูป และหลวงปู่ทิมก็ได้รับนิมนต์มาด้วย หลังจากเริ่มพิธีปลุกเสก หลวงพ่อต่างๆ ก็ได้ทำการปลุกเสก และในพิธีนี้อาจารย์รัฐ ซึ่งเป็นรองผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ได้นำโอ่งใส่น้ำมนต์มาตั้งไว้ และนิมนต์หลวงพ่อทิมทำการปลุกเสกน้ำมนต์ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ปรากฏว่าน้ำมนต์ที่อยู่ในโอ่งครึ่งโอ่ง พอหลวงปู่ลงมือปลุกเสก น้ำได้เดือดและค่อยๆทวีความสูงขึ้น ท่ามกลางความอัศจรรย์ของผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก ปรากฏว่าหลังจากเลิกพิธีแล้ว น้ำมนต์ได้ถูกชาวบ้านแย่งเอาไปจนหมด ซึ่งเรื่องนี้จะสอบถามได้ที่อาจารย์รัฐ นายจำลองแห่งร้านทวีทรัพย์ ข้างวิกซีอุดมจังหวัดระยอง ได้ชวนนายเพียรวิทย์ จารุสถิติ นายนิวัฒน์ร้านรุ่งเรืองมิตร ได้ไปหาหลวงปู่ทิม เพื่อนมัสการท่าน ขากลับได้บูชาเหรียญรูปถ่ายและปลัดขิกของท่าน เมื่อกลับไปได้ครึ่งทาง นายนิวัฒน์จึงชวนนายจำลองเพื่อลองของ ทั้งสามได้ทำการทดลอง โดยทั้งสามได้นำเอาเครื่องรางดังกล่าวอาราธนาแล้วแขวนกิ่งต้นไม้ นายจำลองได้ใช้ปืนจุดสองสองยิงไปในระยะห่างกันประมาณหนึ่งคืบ ปรากฏว่ายิงไม่ถูก นายนิวัฒน์จึงขอลองยิงบ้าง จ่อยิง ปรากฏว่าไม่ถูกอีกเช่นเคย ทั้งคู่บอกว่า ถ้าระยะนี้ยิงไม่ถูก ก็ไม่ต้องใช้ปืนอีกแล้ว เพราะทั้งคู่เป็นผู้ที่สนใจเรื่องปืนอยู่แล้ว เมื่อคราวในงานผูกพัทธสีมา นายอินไทยเจริญ บ้านอยู่อุดรธานี ได้มาบูชากิ่งรูปเหมือนหลวงปู่ยี่สิบแปดองค์ ศิษย์ของหลวงปู่ทิม ที่ดูแลเครื่องราง เกิดความสงสัยก็ได้ไต่ถามนายอิน ได้เล่าให้ฟังว่า ตัวเขาเป็นคนจังหวัดอุดรธานี ได้เดินทางมาระยอง มาทำไร่มันสำปะหลัง และได้เช่ากิ่งกับสมเด็จไป พอสิ้นปีก็เดินทางกลับบ้านไปทั้งหมดห้าคน โดยเช่ารถไป รถได้เกิดอุบัติเหตุคว่ำตกถนน ปรากฏว่าตายไปสี่ ส่วนตัวเขาเพียงแต่สลบ หลังจากนั้นญาติพี่น้องทราบข่าว ก็เลยฝากเงินมาเช่ากิ่งหลวงปู่ นายอินพูดจบ ก็ยกมือไหว้ท่วมหัว แล้วพูดว่า นี่ถ้าไม่ได้หลวงพ่อช่วย ป่านนี้ตายไปนานแล้ว คุณป้าอยู่งามศรี บ้านอยู่ใกล้ๆวัดละหารไร่ และเป็นหลานของหลวงปู่ทิม ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อสมัยหลวงปู่ทิม มีอายุประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เวลาท่านจะทำตะกรุด ท่านจะลงไปในน้ำ แล้วทำใต้น้ำ โดยถือตะกรุด แล้วเดินลุยน้ำลงไป จากศาลาหน้าวัด มีผู้เห็นกันหลายคน และส่วนมากยังมีชีวิตอยู่ เมื่อหลวงปู่ทิมทำตะกรุดเสร็จ เดินลุยน้ำขึ้นมา ทุกคนประหลาดใจ เพราะเนื้อตัวและจีวรของหลวงปู่ หาเปียกน้ำไม่